ว้า
อันนี้อันนี้เลน
โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คพี่
ไม่พี่ไอพี่ร่างปลอมร่างปลอมไอ้ร่างปลอม
โอ้ยแจ็คพี่จะตาย้
วิ่งแล ว
ร่างปลอมพี่ร่างปลอมพี่ไอ้นั่นร่างปลอมมึงเป็นตัวแจกร่างปลอมเลยเร็วเร็วเพราะฆาตกรยังฆ่าได้เบี้ยเท่าไหร่ไงเดี๋ยวมันเร็ว
แจ็ค โอ้ยอันนี้อ๋อช่วยด้วย
กับดักพี่กับดัก
โอ้ย โอ้ยเอาเข้าทางนี้ทางตันเหรอ
เฮ้ย ตันพี่ตรงนั้นตันใช่
อยู่ในนี้เลยอยู่ในนี้แหละมันเป็นกับดัก
มันไม่เห็นตายสักทีว่ามันเลือดเลอะจังไง
มันไหนพี่8%ตายแล้ว
อ๋ออ๋อ
เออ
อุ้ยคนโอ๊ยเอาอีกแหละใครวะคนเนี้ยเดี๋ยว
ใครใครใครฟันอ่ะตอนนั้นใครวะ
พี่กี้ไงก็พี่กี้อ่ะ
ไอ้กี้เหรอ
จีมานี่มาไม่ไหวละ
เออ
เจ๊ ชิคก้า T ไม่ว่าทุกคนจะเล่นเกมไหน Genshin Impact Roblox Identity V ROV หรือเกมอื่นๆ ทางร้านก็รับเติมหมดกับ YADA Game Center ร้านเติมเกมยอดนิยมที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ราคาถูกปลอดภัย สามารถทักได้ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ LINE สนใจกดใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผม Chicka T นะฮะ แล้ววันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Forsaken กันนั่นเอง และนี่เป็นการเล่น Forsaken ครั้งแรกของเราด้วยของผมด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ เราอยู่กับน้องในอิ่มเกลือ Family คนแรกเลย แจ็ค QuestionBirD
สวัสดีครับผม
แล้วอยู่กับตี้คลายเส้นฮะ คนแรกเลยเลนจากคังเรนจิน
ดีครับผม
ต่อคนต่อไปกี้จากไมกี้
ดีจ้า
และคนต่อไปป๊อกนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าเป็นยังไง ซึ่งในนี้เนี่ยก็มีแค่นี่ มีแค่ผมกับเลน แล้วจริงๆก็มีทั้ง4คนแหละที่ยังไม่เคยได้เล่นแบบนี้เนาะ มีแจ็คคนเดียวที่เล่นบ่อยนะ ก็ต้องเอามือไว้บ้าง โอเคปะ
ได้เลยพี่
โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ
ไป
ไป let's go ลุย
อ้าวผมเป็นฆาตกรเหรอ
ใครอ่ะ
อ้าว
โอ้
เนี่ย
มาถึงแจ็คเป็นฆาตกรเลย
โอ้
และคือตาแรก
ใช่พี่ผม
ฉันยังไม่เป็นอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นแจ็ค
โอ้ my god
ได้พี่แต่ผมไม่เป็นตัวใหม่นะตัวนี้เป็นตัวไว้หลอกเครื่องปั่นไฟได้
เดี๋ยว
<laughs>
แจ็ค QER คืออะไร Bloxy Cola นี่คืออะไร ลองกดดิ
ตัวคิวใช่ไหมพี่มันเป็นการกินแล้วพี่มันกินได้2
มามา
ครั้งต่อเกมนะพี่จะวิ่งเร็วขึ้น
อ่ะ อ๋อ
แล้วก็ไอตัวหนึ่งเป็นเบอร์เกอร์มันไว้ล่องหนชั่วคราว
และ E อะ น้ำยา
อี มันมีอันหนึ่งกินแล้วล่องหนอีกอันหนึ่ง
อ๋อเป็นหิน เป็นหิน
หินไอหินนี่คือเกิด killer ตีแล้วล่องหนเป็นหินมันจะตีเบามาก
ไหนลองปั่นไฟหน่อยสิ
โอ้ยพี่อย่าฆ่านะ
อุ้ย ปั่นไฟ
ขออนุญาตปั่นไฟครับ
แต่ว่า แต่ถ้าเป็นหินมันจะวิ่งช้า
อ๋อ อุ้ยแจ็คอย่าพึ่ง
นี่ใครอ่ะ
อย่าพึ่งใครเพลงมันใกล้มากเลย
เป็นพี่กี้เหรอ
ว้า
อันนี้อันนี้เลน
โอ๊ยเดี๋ยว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 โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คพี่
ไม่พี่ไอพี่ร่างปลอมร่างปลอมไอ้ร่างปลอม
โอ๊ยแจ็คพี่จะตาย
วิ่งแล้ว
ร่างปลอมพี่ร่างปลอมพี่ไอ้นั่นร่างปลอมมันเป็นตัวแจกร่างปลอมเลย
แจ็ค โอ๊ยงงอ่ะ
โอ้ my god เมื่อกี้ฉันไม่เห็นฉันแบบยืนปั่นไฟชิวเลยอะเมื่อกี้
มันคือร่างปลอมพี่
ฉันยังปั่นไฟไม่เสร็จเลย อ้าวทำไมปั่นไฟกันเสร็จแล้วยังสอนก่อน เอา
มาแต่ผม
เช็ค
คุ้มกันคุณโต้งเอง
ฮะ
มาแล้วคุณโต้งคุณโต้ง
ฮะ คือแป๊บหนึ่งได้ไหม แจ็ค
<laughs> พี่แจ็คละ
นี่แหละ
อะไร พี่ร่างปลอม
เอ๊ะ
พูดแล้วเบื่อร่างแกจังเลยอะตัวเนี้ยโปหยุด
มันมาเองมันเป็นแค่สี่
ไม่ไหว
จบละนี่จบละ
อ้าวจบแล้วเหรอ
อืม
ใช่ใช่หมดเวลาคือรอดเซิร์ฟเวอร์รอดคือจบ
อ๋อ
อู้บอกอะ
อุ้ยใครเป็นอะ
อุ๊ย
อันนี้ใครอะ
แมซี่ใช่
อันนี้คือ
คนในคน
อัน
ใช่ใช่ใช่
นี้ไม่ใช่คนในดิสใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อุ้ยมาแล้วมาแล้วหวัดดีจ้าอยากกินพิซซ่าเอามีใครอยากสั่งพิซซ่าไหมมาแล้วมาแล้ว
เออ
ป่าเล่นคุณดานานนะโอ้ย
ขอไปเลยพิซซ่าเนี่ย
มันมีหมดอายุด้วยนะ
อุ้ย
ไว้ก่อนเลย
น่ากิน
อันนี้อ้าวอ้าว
ผมมีไก่ทอดติดตัวอยู่
พิซซ่าเหมือนกันนี่ไปต้อนรับแขกเลย
ไปส่งที่ไหนครับเนี่ย
แต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นนะสิ
เราเครื่องเหรอ
พี่ลองเข้าประดับ
ระดับคือ
มาแล้ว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 
ว้ายอะไรอะโอเค
ดับหมด กดที่จอพี่ต้องกดที่จอกดที่จอกดที่จอจอหมด
โอเคกดแล้วกดแล้ว
ไม่
วิ่ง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 
โอ้ ช่วยด้วย
เรียบร้อย
ช่วยด้วย โยนพิซซ่าตัวเองได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พี่
<chuckles>
โอ้จอดำหมดเลย
มันเฝ้าเครื่องปะ
โอ้เลือดเหลือหนึ่ง
มันไม่จำเป็นต้องไฟอยู่แล้วแค่นี้
เธอเอาพิซซ่าให้เราหน่อยเราอยากกินพิซซ่าน่ะใครวะ เลนเหรอเนี้ยเลนปะ
เล่นเล่นเล่น
ใช่ใช่ใช่
เลนปาพิซซ่าใส่พี่ได้ไหม โอ้ยเจ๋ง
มันจะขึ้นนิดหน่อยใช่ใช่
กินด้วย
<laughs>
เจ๋งอ่ะ
งำงำงำ
เออ เลนอยู่ไหนอ่ะอ๋อโอเคพี่เห็น
เล่นปั่นอยู่
อยู่ตรงที่เราปั่น
พี่ระวังขวาตรงซ้ายพี่นะ
ว้ายเลนพี่ไปไม่ได้พี่ไปไม่ได้เลนตายแล้วเหรอ
โอ้ยมันมาโอ้
กดที่จอหมดเล่นกดที่จอหมด เออ
เลนเอาพิซซ่าไปกิน
อย่า
เราทำไมเราโดนสตันแล้วเราก็เอาไม่ทันทำอะไรเลย
มันต้องกดที่จอ มันต้องกดจอที่จอหมดอะไรเวลาตอน
อุ้ยทำไมมีตัวหลอกด้วยหรอคืออะไรอ่ะ
เนี่ย มันเป็นคลิปเวลาคนตายเขาชุบชีวิตคนตายไปได้ ไอตัวนี้เนี่ย
โอ้ตัวนี้แก้ทางไม่เป็นเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ฉันตายแล้วแหละทรงเนี้ย
มัน ตัวนี้วิธีแก้ทางคือต้องห้ามวิ่งไปเส้นตรงอ่ะใช่
โอ้ยอุ้ยเขาอยู่ตรงหน้าฉันเลยอ่ะฉันทำไงอ่ะ โอ้
พี่อย่าวิ่งไปตรง
มันอะไรขึ้นเต็มหน้าจอไปหมดเลยแล้วก็ขยับไม่ได้
ใช่มันต้องกดตรงหน้าจอให้หมดอ่ะต้องกดชิปล็อกแล้วก็กด
มันต้องกดอ่ะ
โอ้ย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 ปิงไม่ใช่ปิงพูดไงดีวะ
ได้หมดเลย
แล้วเขาไม่ตีกูตรงเลยนะประเด็นอะ
กด
จริงจริงเหรอ
ล็อกแล้วก็กด F เหรอ
โคตรเลียงไข่อะ
ว่าเดี๋ยวเขาก็ตีพอเดี๋ยวเขาก็ตี
โคตรเลียงไข่อะ
โอ้ยโอ้ย เลือดจะหมดหลอดอยู่แล้ว
เราพี่หนีได้หนีแล้วพี่9%ที่ไหว
โอ้ย
เขาปาด่าพี่ระวังเลยตรงอุ้ยป่าไม่ทัน
โอ้ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้
ไม่โดน
stamina หมดอุ้ยใครแอบอยู่ตรงนั้นน่ะอ้าวเอ้ยนี่ผี
ไม่มีพี่คลิป
อ้าวอ๋อผี
เหลือพี่คนเดียวพี่ตอนนี้เหลือพี่คนเดียว
เรียบร้อย
เดี๋ยว
คุณก็เสียดายมากเลยอ่ะเครื่องนั้นมันเกือบจะปั่น
เหลือแค่พี่คนเดียวแล้ว
โอ
เสร็จอยู่แล้ว
้ย
ใช่ใช่เดียว
ยากเกิน
นะบอกไปก่อน
บอกเซียนะ
อุ้ยเซียนอะไรว่ามาถึง
<laughs>
เอามันปีนไม่ได้นี่ว่ะ นี่อะไรอ่ะดอกไม้ หาที่ปั่นไฟก่อนอย่างแรก
ไป
เอ้ยเอ้ยอู้อยู่กันเพียบเลยปั่นด้วยคนนะจ๊ะอ้าว
ไล่ต่อยน้อง
<chuckles>
อ่ะอุ้ยปั่นกันเร็วเวอร์ทำไมนี่โอ้ตัวนี้ผลิตเหรียญเหรอ
ว้าย
ไม่พี่ตัวไม่ใช่เป็นเหรียญเป็นตัวแค่คะแนนพี่
อุ้ยเอาตีว่าวโอ้ตีว่าว
เหรียญให้ได้มันถึงจะแบบใช้ skill ได้
ทำไมพี่รู้สึกว่าเมา โอเคได้อยู่
เธอเออ
ปั่นต่อจ้า
<laughs>
ต้องอันนี้น้ำดื่มเมื่อกี้พี่ต้องเยอะ นะ
โอ้ยช่วยด้วยอะไรแล้วโอ้ยเดี๋ยว
ไม่ยุ่งไม่ช่วยไม่ช่วยคนบูลลี่ไม่ช่วยคนบูลลี่
โอ้ ย กินไก่ทอดกินไก่ทอดก่อน
ไม่ยุ่ง
อุ้ย
ทำไมกินไก่ทอดแล้วมันแบบ
มีคนกินร้อง
เฮ้ยพิซซ่า
ลงบ่อ
อ้าวติดเลย
ลงบ่อไปหนึ่ง
เรียนให้พิซซ่าเพื่อนด้วยเหรอ
ติดหนึ่ง
จริงๆไม่อยากให้หรอก
เย้ชนะ
โอ้ย
เดี๋ยวน้องไป
เยอะ
โอ้ใคร
หายากหน่อย
อันนี้น้องเก่งใช่ปะ
อันนี้มัน ใช่ตัวนี้ก็คูคิกพี่ตัวนี้มัน
เจอเครื่องปั่นไฟแล้ว
แบบพุ่งใส่ก็เรียกลูกน้องมาตีเราได้พอลูกน้องเลย
อุ้ยด่านอะไรเนี่ย เครื่องปั่นไฟก็อยู่ไหนหมดเนี่ย โอ้โหหลงทาง
อุ้ย
อุ้ยน่าทาง
พี่โดนบูเฮียนั่นฉันโดนก่อนตายเนี่ยอุ้ยไม่รอดแน่เลย อ๋อ
เขาไม่ไร เร็วเร็วเพราะฆาตกรยังฆ่าได้เบี้ยเท่าไหร่ไงเดี๋ยวมันเร็วอยู่
โอ้ยอันนี้อ๋อช่วยด้วย
ดักพี่ดัก
โอ้ย โอ้ยเอาเข้าทางนี้ทางตันเหรอ
โอ้ย ตันพี่ตรงนั้นตัน
อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละมันเป็นกับดัก
โอ้ยช่วยด้วย
แตก
นิกกี้เหรอ
อุ้ยเราต้องเล่นน้องตายเครื่องมันจะเสร็จอยู่
ใช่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 
จะตายอ่ะ
แล้วอ่ะ
ไม่จะตายพี่
มายืนหลบยืนหลบไว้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 
ผมนะเนี่ย ผมก็เลยจะตุยเลยพี่
โอ้
อย่าให้นางเห็น
เครื่องจะเสร็จแล้วเชียว
ผมเจ็บมากเลยครับพี่
เจ็บเหมือนกัน
ถ้านางมาเดี๋ยวผมสตันให้ได้
มาแล้วเพลงขึ้นอย่างเงี้ย
ขึ้นมาแบบมาใช่
นู่นนู่นนู่นเดินผ่านเดินผ่านเดินผ่าน
แล้วเครื่องปั่นไฟเหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่งหรือหมดแล้วปะ
มันต้องบนซ้าย
หมดแล้วไหมอ่ะ
บนซ้ายไม่คือมันหมดแล้วถ้าบนซ้ายไม่มี
อุ้ยใครวางของทางการแพทย์อ่ะขอบคุณนะ
อุ้ย วิ่ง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  วิ่งสิจะไปพี่ไม่วิ่งอะครับ
ฮิวแป๊บ อุ้ยเพลงมาเพลงมาเพลงมา โอ้ได้80เลยของใครอ่ะขอบคุณนะพยาบาลเนี้ย
โอ้ มันตอบตามไหมพี่แต่มันหายาก
อ๋ออุ้ยโชคดีจังเลย
อุ้ยจะตาย <laughs> โดนทันแกล้ง
กี้ไหวพี่กี้ไหวพี่กี้เชื่อมั่นอุ้ย
อุ้ยกี้กี้
ตายตรงหน้าเลย
โหต่อหน้าต่อหน้าเลยอ่ะกำลังจะให้พิซซ่าซะหน่อย
ถ้าไม่อร่อยพอพี่เขารู้กินแล้วไง
อะไรกูต้องรอด กูต้องรอดก็พอแล้ว
เออเราไม่เห็นเครื่องปั่นไฟอ่ะ <laughs>
เขาพูดมาแล้ว
มาแล้ว
skill E พี่ skill วิ่งเกียร์
อยู่ด้านหลังเลยอยู่ด้านหลังไม่ต้องวิ่งไป
จะวิ่งได้เร็วชั่วคราว
ว้าย
อุ้ย
วิ่งมาไงเจอกันเองเนี่ยเดี๋ยว โอ้หมดหมดหมดเอือเอือ
อือเลย
ไม่
40วิ
เอือ
ตก
40วิ
วิ
40วิ
เอือเอือ
40วิหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว
วิ
เอือเอือ
เอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เอือ
เปอร์เซ็นต์
30วิ
เปอร์เซ็นต์
เอือ
มีได้ไหมอุ้ยลูกน้องมา
ข้างหน้า เรียบร้อย <laughs> โดนดักหน้า
อ๋อ
มา
พี่ต้อง
เอ
นิ่งไว้
แจกของหมด้แล้ว
ยได้เป็นแล้ว
ไม่ต้อง skill Q พี่ไปวิ่งทันทีนะวิ่ง
โอเค
ฮะ
กด Q ได้ทันทีนะมันจะปาด
โอ้ skill อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย อธิบายใหม่
วิ่งถ้าพี่กด Q มันจะไปปาดทันทีแบบพี่ไม่ต้องแบบ delay ตีปาดมันจะปาดแบบปาดไปเลย
อ่าฮะแล้วไงต่อ
แล้วก็ตัว E ถ้าพี่กดโดนใส่ใครก็ตามอ่ะมันจะเป็นติดแอนิเมชันปาดแล้วมันจะเลือดลดเยอะมากแต่โดนยาก
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น skill R มั้งมันจะ
โอ้โอ้
skill ค้นหาพี่แล้วมันไว้รี cooldown เอ้ยไว้รี stamina เร็วขึ้น
อุ้ย อุ้ยเขาบล็อกได้ด้วยอ่ะอุ้ยเขาเตะฉันได้อ่ะ
ใช่ใช่
ทำไมเขาเตะได้อ่ะทำไงอ่ะ
โดยตัวของเขาพี่ตัวเขาเป็นตัวเปิดตัวเคาน์เตอร์ถ้าพี่ต่อยโดนจังหวะเคาน์เตอร์ได้
อะไรเนี่ยแล้วอานี่คืออะไร
อันนี้มันเป็นการเปิด map พี่แล้วพี่จะวิ่งมีรี stamina เร็วขึ้นด้วยแล้วพี่ฟาดทิ้งได้แล้วพี่วิ่งต่อเร็วขึ้น
อ้าว
ผมปัดไฟแล้ว
พี่ต้องเอาทีละตัว อุ้ยพี่
ไม่ต้องเอาทีละตัวให้ครบๆเลย
โอ้ยฉันเนี
มันเหลือ3เครื่อง
่ยเข้าใจแล้วความรู้สึกเลยละ โอ้ยงงว่ะเดี๋ยวนะ <chuckles>
ผมด้วยเหรอพี่ผมต้องหดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยไม่โดนพี่ผมต้องพี่ผมต้อง
อันนี้คืออะไรอะตาแดงคืออะไรอะไม่เข้าใจอะ
อะไรมันจะมองเห็น survivor พี่ชั่วคราวแล้วพี่จะวิ่ง
อ๋อ
รี stamina เร็วขึ้นถ้าพี่ใช้เสร็จพี่ก็ปาดทิ้งได้เลยทุบทิ้งได้เลยรี stamina
อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน เล่นยากชิบเป่งเลย
ไอ้ตัวที่พี่ต้องเล่นอะ hitbox ไกลสุดในเกมนี้นะ
ก็เล่นยาก
ฮะเล่นอะไรนะ
ตัวที่พี่เล่นอะ hitbox มันไกลสุดในเกมนี้ละ
โอ้โห
คิดบอก
ใช่ไกลมาก
อย่างนี้ก็เสียเปรียบแน่เลย
อุ้ยเขาเอามีดมาเคาน์เตอร์
นะเสียเปรียบใคร
ไม่ตีไม่โดนด้วยเอ้า
ตีไกลสุด
อุ้ยไม่โดน
จะตีเขาไม่โดนแย่แล้วใครก็ได้แท็กแทนหน่อย
ดูภาพพยายาม เชียงไปผมวิ่งตามสถานการณ์
พี่ผมตีไม่โดน
อ๋อแย่ละ
SMB นี่คืออะไรอ่ะ
จะมีไหน
วิ่ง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 
อุ้ย
บล็อก
อุ้ย
บอดี้บล็อก
อุ้ย
เล่นบล็อกพี่แล้วเป็นไงพี่เล่นสวนเล่นก็ต่อยสวนได้ต่อยหน้าหัก
คือตอนเนี้ยโอ๊ย <chuckles>
ดัวว่ะ
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยโดนตีโดนตี
อุ้ยยากอ่ะมันคุมยากมากเลยอ่ะพอเป็นฆาตกรอ่ะ
โอเคใจเย็นนี่ ไปพี่
โอ๊ยโอ๊ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
ไม่ปั่นไฟกันแล้วฉันเนี้ยเดือดรัวแล้ว
ไม่ไป
เอ้ยนี่
ยื้อเกมอะไร
แล้ว
โอ๊ยอะไรอ่ะโอ้โ
นี่ต่อย
โอ้ย
สวนพี่
ห
โดน
ถ้าต่อยสวน แบ็คแฟตที่ยูสกินยูที
ใครบอกอย่าเข้ามา ไอ้คนนั้นเนี่ยเลย
เอ้ย
ต้องพี่ทำอย่างนี้พี่นั่นน้องพี่นั่นน้องไงน้องไงพี่
ต้องได้สักศพเหอะไม่ได้
ตลกอยู่เนาะ
โอ้ยพี่ผมขอโทษพี่ขอโทษพี่ต้องซื้อเลย
เลย โอ๊ย มันไม่เห็นตายสักทีว่ามันเลือดเลอะจังไง
แต่พี่8%ตายละ
อ๋ออ๋อ
เออ
อุ้ยเขาโอ๊ยเอาอีกแหละใครวะคนเนี้ยเดี๋ยว
ใครใครใครฟันอ่ะตอนนั้นใครวะ
พี่กี้ไงก็พี่กี้
ไอ้กี้เหรอ
กี้มานี่มาไม่ไหวละ
เออ
เจ๊
พี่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  เอา
พี่กี้ไปนู่นแล้วพี่กี้ไปนู่นแล้ว
พี่ต้องฆ่าผมพี่ ต้องฆ่าผม
จี้ไปไหนมาเนี่ย
พี่จะได้ทำเวลาเพิ่ม
จี้มาเนี่ย
ไปแล้ว
นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้ว โอ้ยเว้ยมันจะมีคนเคาน์เตอร์เฮ้ยมันล็อก
<laughs>
skill ได้ด้วยเหรออะไรอ่ะ
พี่กด skill แล้วไปเลย บัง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 พี่ต้องพี่จะตีอื่นไม่ได้พี่ต้องตีผม
งงไปหมดแล้วใครเป็นใครโอ้โห
นู่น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 พี่กี้อยู่นี่
เอ้หมดเวลา
โอ้ย
เออ <laughs>
งง
โคตรบูลลี่
โอ้ยเหนื่อย โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับเรียกได้ว่าโอ้โห ค่อนข้างที่จะ ครั้งแรกก็ยังงงๆอยู่ยังไม่ค่อยเป็นงานแล้วก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจหลายๆส่วนต้องไปเล่นหลายๆรอบถ้ามีโอกาสอาจจะมาเล่นต่อนะครับวันนี้พวกเราทั้ง5คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า